Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน ใช่ ไม่ต้องรีบนอนหรอกนะโอ้โห professional งั้นเหรอ ลุยกันเลย มา เอ้ย โอ้ยเลือด ยอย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 โอ้แย่แล้วทำไมมันค้างอย่างงี้ทำไมมันค้างอย่างงี้ รับไม่ได้ โอ้รับไม่ได้ ทำไมมันค้างอย่างงี้ รับไม่ได้หนังหมา เฮ้ย ต้องรีบกดนะ กดเลยวะ เฮ้ยเฮียนี่ สัตว์เอ้ย โชว์โง่แต่เริ่มเกมเลยเงิน มันน่าอับอายเสียจริงๆเลย มันช่างน่าขันหยิ่งนัก เฮ้ยโหมดโปรนี่อย่างเกลียดเลย Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน ไปเร็ว ลีออนเฮลลีออนเฮล ลีออนเฮล กดเร็วลีออนลีออนลีออนเฮลเฮลไอ้เฮียนี่ เฮียเอ้ยเย็ดแม่ เฮ้ย ก่อนชีวิตจะอ่อนล้ากูนี่ล้าเลยสัตว์ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย จะมากเกินไปแล้วนะเฮ้ย ลองไหม ช่างแม่งเลยสัตว์ กูไม่เอาแล้วโหมดโปรเฮีย เฮ้ย ใช้มือขวาแล้วกัน พี่รุ่นกระหน่ำแทงยอยโดดได้โดดได้โดดได้ เฮ้ยพี่รุ่นกระหน่ำแทง เฮ้ยเร็ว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 ไอ้หนู ไปเร็วเข้า เร็วเข้าไปเร็วเข้าเลยเร็ว เร็วเข้าพี่รุ่นกระหน่ำแทงพี่รุ่นกระหน่ำแทงเร็ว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 เย็ดแม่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  แม่งไม่เล่นไรสัตว์ เฮีย